ครับก็สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง N ทู โอ Studio Channel นะครับผม แล้ววันนี้ผมก็ มีของเล่นใหม่มาอวด แต่ก่อนจะอวดก็ นี่เลย รอกตัวเก่าที่ผมใช้งานประจำนะครับ ก็คือเฟืองตัวหนอนมันเสีย ผมก็เลย ยังไม่ได้สั่งอะไร ก็คืออะไรถามว่าแพงไหมมันก็ไม่แพงหรอกมันก็แต่มันก็ราคาครึ่งหนึ่งของเจ้าราคารอกเลยนี่เลยนะ ผมก็เลยเอ้ยยังไม่ซ่อมดีกว่า ตอนแรกผมก็พยายามฝืนใช้มันอยู่พักหนึ่งนะ ใช้แต่มันเริ่มไม่ไหวแล้ว มันเริ่มไม่เกลี่ยสายให้ บางทีมันทำให้เราเสียโอกาสจังหวะที่เราจะซ้ำเราเห็นปลาขึ้นแล้วเรามัวแต่มานั่ง เคลียร์มันเนี่ยมานั่งเกลี่ยสายเองเนี่ย แล้วด้วยความที่ว่าบวกกับว่า ผมตั้งใจจะ อยากได้ตัวใหม่ด้วย ก็เลยจัดตัวนี้มา fishtec Cobra ใจจริงผมคิดเอาไว้ว่าผมจะใช้ตัวเนี้ยไปจนจนผมจะเก็บตังค์ได้สักพักหนึ่งผมจะไปเล่นพวกตระกูล ดี ซี นะ ก็เล็งๆไว้ถ้าไม่คูราโด ดี ซี ก็เป็น Scorpion ดี ซี แต่เพิ่นว่าตัวเนี้ยมันมาพังก่อน มันไม่ไหวละ ก็เลยเอาตัวนี้ก่อนแล้วกันมาใช้งานก่อนขำๆ แต่คุณภาพก็ไม่น่าจะขำนะตัวนี้เท่าที่ผม ดูรีวิวแล้วก็ ราคามันก็โอเคอยู่สำหรับ แล้วหน้าตามันมันมันสวยเลยแหละบอกเลยว่าสวยมาก เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันว่ามันเป็นยังไง นี่นะครับผม ว้าว สีสวย ในกล่องก็จะมีนะครับรอก แต่ไม่มีถุงผ้าให้นะ ทำเป็นเล่นไปวีว่าถูกกว่ามีถุงกำมะหยี่ให้อย่างสวยเลยนะ เออ นี่นะครับ ตัวรอกก็จะเป็นประมาณนี้ หน้าตาแบบนี้นะ ดูสีมันดิ ว้าว สวย หน้าตาเกือบเหมือนชิมาโน่ว่าไหม ตัวปรับหน่วงปรับอ่าหน่วงแม่เหล็กอะ spool ก็เป็น spool แบบเรียบนะ ไม่มีรู เกือบเหมือนตัว ดี ซี อ่ะ ที่มันจะเป็นชิปด้านในมันจะไม่มีรู <coughs> อ่านะครับ แล้วก็จะมีแผ่น ไดอะแกรม คู่มือต่างๆนะครับ แล้วก็มี น้ำมันหยดมาให้ด้วยในกล่อง ตัวนี้ราคาก็ถือว่า ไม่ไม่ไม่แพงมากครับผมถามว่าแพงไหมก็ แพงนิดหน่อยแต่ก็สามารถเอื้อมถึงกันได้นะครับผมเพราะว่าบางคนก็เห็นส่วนใหญ่ก็ไปจับตระกูลของชิมาโน่เนาะราคาก็ สองสามพัน ขึ้นแต่ตัวนี้ไม่ถึง สองพัน อ่ะ ตัวนี้ก็ถามว่าทำไมถึงเลือกเป็นตัวนี้เพราะหนึ่งแหละมันสวย สองแล้วมันเป็นลูกปืนสิบบวกหนึ่ง ซึ่งต่างจากตัวเนี้ยตัวนี้ที่ผมใช้ก็คือ หกบวกหนึ่ง รอบ หกจุดสาม ถามว่าผมชอบไหมชอบนะโอเคผมใช้ใช้ดีทำ เขาเรียกอะไรทำแต้ม <laughs> ผมได้ปลาจากตัวนี้มาเยอะมากพอสมควร ก็ทำ YouTube มาก็ช่องนี้ทำช่องมาเออทำช่องมาก็โดยรอกตัวนี้แหละ แต่ตัวเนี้ยได้ทีปลดวางแล้วผมก็กะว่าเดี๋ยวจะซ่อมเอาไว้ เป็นสำรองไปเอาไว้เดินหนอนเอาไว้เท็กซัส เพราะว่ารอบมันช้า ส่วนตัวนี้มันจะได้มาเป็นลูกปืนสิบบวกหนึ่งรอบ เจ็ดจุดสาม ใช่ไหมเดี๋ยวดูกล้อง ไหนล่ะ มันบอกตรงไหน อ่ะรอบรอบ เจ็ดจุดสาม พลังเบรกแรงเบรก อยู่ที่แปดกิโลกรัม ไม่รู้ว่าถึงไหมนะแต่ผมก็ไม่เคยได้อัดปลาหนักขนาดนั้นสักที อ่าครับลื่นมากครับผมหน้าตาก็สวยแล้วก็วันนี้ผมก็จะมาขึ้นสาย แล้วก็เตรียมเพื่อออกไปทดสอบกันนะครับผม แล้ววันนี้สายที่ผมใช้ผมก็จะใช้สาย ยี่ห้อ อะไรเนี่ยอ่านว่าอะไรอะ โทมานะหรือเปล่าใช่ไหม ตัวเนี้ยผมก็ไม่คุ้นเหมือนกัน ใช้เป็น พี อี สอง นะครับส่วนใหญ่ผมจะชอบใช้ พี อี สอง ก็คือไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไป ตีก็ทำระยะได้ค่อนข้างดี นะครับผม แล้วส่วนปกติอะอย่างตัวเนี้ยถ้ามันเป็นสปูลมีรู ผมก็จะร้อยรูเนาะแล้วก็ใช้แต่ตัวเนี้ยสปูลตัวเนี้ยมันไม่มีรู ผมจะใช้วิธีการต่อต่อกับสายลีก่อนต่อกับ เอ็น ก่อน เพราะว่าสาย พี อี อ่ะมันค่อนข้างจะลื่นถ้ามันสัมผัสกับตัวสปูลนี้ ผมก็จะใช้ เอ็น ต่อก่อน นะครับผม แล้วก็ใช้ตัว เอ็น อ่ะมัดกับสปูลเพราะมันจะค่อนข้างที่จะจับตัวสปูลได้ดีกว่าสาย พี อี อันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับผม เพราะว่า ใช้สาย พี อี มัดไปเลยก็ได้ แต่ผมชอบเอาความชัวร์ไว้ก่อน ก็คือจริงๆ เห็นเขาบอกว่ามันจะมีสติกเกอร์มาให้แปะด้วยนะ แต่ในกล่องผมไม่มี ก็งงเหมือนกัน ช่างมันเถอะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ ผมเป็นคนที่ เปลี่ยนสายบ่อยเหมือนกันพอสมควร อ่า สาย พี อี ผมจะใช้นี่ ผมจะต่อไปก่อน ก็มัดเงื่อนอะไรก็ได้นะ เอาที่สะดวกเลย ส่วนตัวผมก็จะเป็นมัดเงื่อน เขาเรียกเงื่อนอะไรก็ไม่รู้ เอาเป็นว่าให้มันอยู่ ต่อให้มันอยู่ก็พอ ครับ ให้มันเป็นปมเล็กๆนะครับ แล้วก็ตัด ครับผม แล้วก็ เอามันร้อยเข้ากับสปูล นะครับ เออ ก่อนอื่นแนะนำวิธีที่ง่ายครับผม ผมจะเอาใส่กับคัน อุ๊ย ผมจะเอาใส่กับคันนะ เวลาขึ้นสายมันจะได้ขึ้นง่าย รอกของผมนี่ก็จะเป็นสเปคหมุนซ้ายนะครับ ตรงตามความถนัดก็คือรุ่นนี้มีทั้งหมุนซ้ายหมุนขวาเนาะ ก็ลองหาเลือกซื้อกันได้ แล้วก็เอาร้อยเข้ามาในไกด์ ไม่ต้องบนสุดก็ได้นะครับ เอารูรูแรกก็ได้ นั่นไง แล้วก็ร้อยเข้าไป วิธีขึ้นสายผมก็ไม่พูดอะไรมากเนาะ หลายๆคนก็คงจะขึ้นเป็นละ ร้อยเข้ามาแล้วก็ร้อยกับสปูลนะครับผม เอาคล้องกับสปูลเรียบร้อยแล้วเราก็มัดนะครับผม ก็แล้วแต่ใครถนัดนะครับ เงื่อนอะไรก็ได้ เอาให้มันอยู่นะครับผม ผมก็จะใช้เงื่อนตายทั่วไปนี่นะครับ พอหลังจากที่เรามัดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ ก่อนจะกรครับผม ผมแนะนำว่าเนี่ยฮะพยายามหาโล โลมานะครับผมหาของมาใส่ ร้อย เพื่อที่มันจะได้ดึงออกแนวตรงนะมันจะได้ไม่ตีเกลียวเวลาตอนมันออก เพราะถ้ามันออกลายข้างมันจะตีเกลียว หาของมาแล้วก็ถ้ามีคนช่วยจับก็ให้จับไว้นะครับผมแต่ผมไม่มีผมจะใช้เท้านะครับนิ้วโป้ง เท้าหนีบไว้สองข้างนี้ด้านล่าง นะครับ แล้วก็ ถ้ามีผ้าก็เอาผ้ามาจับนะครับผม มีผ้าผ้ามาจับให้ตึง ตอนกอเข้านะครับ อ่านะครับผม ตัว เอ็น มันจะช่วยจับสปูลได้ดีกว่าสาย พี อี เพียวๆนะครับผม ก็แล้วแต่คนถนัดถ้าหาไม่ได้จริงๆก็ไม่จำเป็นไม่ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับผม ก็จะมีเทคนิคลองลองหาดูครับผมมีแต่ละคนแต่ละนานานักตกปลาหลายท่านก็มีเทคนิคประจำตัวของคนแต่ละคนอยู่ บางคนก็อาจจะใช้เป็นสติกเกอร์กระดาษกาวบางๆก็ได้ หรือก็ใช้วิธีการไขว้ไปไขว้มาก็ได้ลองดูครับ อ่ะอันนี้ก็กอไปเรื่อยๆ นี่นะครับสายก็ยังเหลืออยู่ประมาณยี่สิบเมตรสองสี ตัวนี้เป็นสายหนึ่งร้อยเมตรนะครับผม หนึ่งร้อยเมตร ผมใส่ไปประมาณแปดสิบเมตร นะครับ มันเต็มสปูลพอดีแปดสิบเมตร ถ้าสายเล็กกว่านี้อาจจะใส่ได้เยอะกว่านี้นะครับผมแต่ผมใช้ พี อี สอง อ่ะต่อไปเราจะมาต่อสาย shock lead กันครับผม ส่วนสาย shock lead สาย shock lead นั้นผมก็จะใช้เป็น ฟลูโรคาร์บอนแท้นะครับผมสามสิบปอนด์ นะครับเพราะว่า มันก็ค่อนข้างที่จะทน ทนมากเลยแหละ ส่วนตัวเวลาผมต่อ shock lead ผมจะใช้ประมาณเมตรครึ่งนะครับผมหรือกะเอาประมาณวาหนึ่ง ประมาณวาหนึ่ง วาสุดๆมันก็จะประมาณตีไปประมาณว่าเมตรครึ่งพอดีครับผม มันก็จะมา ตัวสายมันก็จะมาสุดตรงหน้ารอกพอดีนะ ตรงปมที่เราต่อ ถามว่าทำไมถึงใช้ยาว เพราะว่า ผม ชอบ เรียกอะไรล่ะ ผม ผมไม่ค่อยชอบให้สายมันโดนน้ำอ่ะ ก็คือพยายามให้มันโดนน้อยที่สุด อย่างน้อยๆ สาย สายเนี่ยมันยาว สายเนี่ยมันจะเป็นจุ่มน้ำไง เวลาเราตีเหยื่อ เวลาเราลากเหยื่อ มันจะจุ่มน้ำ แล้วมันจะไม่ค่อยอมน้ำขึ้นมา แล้วน้ำมันจะไม่ค่อยเข้ารอก แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือ มัน เราใช้ยาวมันก็แบบความยืดหยุ่นมันก็มีเยอะบางที ผมอะเป็น ผมไม่มีตาชั่งเนาะ ที่จะมาวัดแรงเบรกของ ของรอก ผมก็จะ ตั้ง ตั้งแบบเน้นชัวร์ก็คือเน้น เน้น เน้นจะไปทางแข็งเลยแหละ ถามว่าพอดึงออกได้ไหมก็พอดึงออกได้ แต่แล้วก็ กันวืดเนาะ บางทีเราตั้งเบรกแข็งเกินไป มันก็อาจจะไปดึงปลาปากฉีก ดึงปลาเหยื่อออกหลุดออกจากปากปลา แต่ไอสายเนี่ยมันจะช่วย มีความยืดหยุ่น ยืดหยุ่นแล้วมันก็จะลดโอกาสแบบนั้นไป บางทีเราดึงอ่ะปุ๊บมันก็จะยืด ยืดแล้วแรงยืดของมันพอจังหวะมันหดตัวนะมันจะฝังเบ็ดเข้าไปในปากปลา ซ้ำด้วยแรงของมันเอง มันก็จะช่วยได้อีก ก็คืออันนี้แล้วแต่ คนถนัดจะใช้แบบไหน แต่ส่วนใหญ่ส่วนตัวผมผมจะใช้ประมาณเมตรครึ่ง แล้ววิธีต่อผมก็ คลิปนี้ผมยังไม่สอนนะ วิธีต่อผมก็จะหลายๆคนอาจจะต่อไปแล้ว หรือใคร ยังต่อไม่เป็นอยากให้ทำคลิปสอนก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลย วิธีต่อผมก็จะใช้วิธีทั่วๆไปนี่แหละ เขาเรียกอะไรนะ ที ที น็อต ไหม ผมก็ไม่รู้ชื่อเงินเหมือนกันนะ อ่า นี่นะครับผม หลังจากที่ต่อเสร็จแล้ว มันก็จะเป็นปมเล็กๆประมาณนี้ เห็นไหม มันจะสะดุดไกด์น้อยนะครับผม ต่อแบบนี้ แล้วก็ร้อยขึ้นไป แล้วก็มัดกิบแค่นั้นแหละครับผม เตรียม ออกไปเทสได้ อ่ะ แล้วทีนี้ก็มาถึงในส่วนของการมัดกิฟแล้วนะครับผม ใกล้พร้อมใช้งานแล้ว วิธีมัดกิฟก็ไม่ยากครับผม หลายๆคนก็คงรู้แล้ว อันนี้ไม่สอนครับผม แต่ถ้าอยากให้สอนก็คอมเมนต์มา ด้านใต้ครับ เราจะทำคลิปสอน ครับก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ต่อสาย shock lead พร้อมขึ้นสาย รอกประจำการเรียบร้อย ส่วนตัวนี้ ก็ เก็บไว้รอซ่อม ใส่ถุง สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์เอาไว้ให้ด้วยนะครับผม ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยโอเค สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ไปก่อนเดี๋ยวผมจะไปทดสอบตัวนี้แล้วผมจะเอาคลิป ประเดิมมาให้ดู โอเคนะครับผมสวัสดีครับผม